มานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับมาดูหัว คู่เอกในรายการนะครับคู่นี้ชิงรางวัล 10,000 บาทนะครับขานอกนี่กระหึ่มนะครับ ฝั่งเมพระราม2นะครับกับเจ้าแบงค์นะครับเจ้าแพนกับสุชาติราชกระบังนะครับและข้ามนะครับระหว่างเจ้าแพนนะครับกับ แบงค์ปีศาจตะกร้อนะครับ นี่ครับจังหวะโอ้โหไม่น่าหยอดนะครับจังหวะนี้ครับ ไม่ได้ครับ คู่นี้นะครับแลกข้ามหัวแปรเจ้าแพนกับแบงค์นะครับ แล้วก็นะครับตัวทำเนี่ย นะฮะสุชาติตัวชงตัวสุชาติแล้วก็โปรเมพระราม2นะครับ ตอนนี้สกอร์ช่วงต้นเกมเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ทักทาย FC ที่ติดตามทางช่อง YouTube กัมพีตะกร้อ Channel ด้วยนะครับท่านไหนที่รับชมก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับสกอร์3-2ครับ มานะครับตอนนี้เรามาชมกันท่านไหนที่เข้ามานะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะฮะ นะครับตอนนี้สกอร์ครับ
สูบยาบ่น่ะ
อะไรนะ
อย่างอีก สวัสดีครับรับช่วงต่อจากเทพโยคัมภีร์ก็ สงสัยเทพโยจะโดนหนัก
ดีแล้วไม่เปิดเซิร์ฟ <laughs> ไม่เปิดไอ้นั่นนะ
3-2ครับ สปายแบงค์เปิดไม่ออกตัวลากเอง แบงค์ตีหัวติดเกี่ยวโอ้โหไม่อยู่นะครับ สวัสดีครับ FC คัมภีร์ตะกร้อแล้วก็ นาดกระแจ้สาธรนะครับ FC เทพโยสวัสดีทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เทพโยอยู่ไม่ได้แล้วครับเทพโยให้แอดมินปานสาธุแอดมินจะเป็นไลฟ์สดแทน คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ 3-3นะครับ ผมมีน้ำลายเสือมาติดเกี่ยวกว่า ฝั่งนี้ต้องลากเองแก้ไปแล้วครับ ฝั่งนู้น แต้มหรือไม่แต้ม แบงหัวนรกติดเกี่ยว ยกเข้ามา แก้ไปอีกแบงหัวนรกเอาเมเกี่ยวเอาเมไงเอาแล้วเสียหายแล้วครับลูกนี้ ตีหัวลงไปติดเกี่ยวแบงเมน้ำลายทำไงโอ้โหลูกนี้น่าเสียดายมากครับ ฝั่งโปเมน้ำลาย เสมอฝั่งตรงข้ามเทพโย นะครับ เสมอเมแบงค์3-3นะครับ แบงค์เปิดหัว เมน้ำลายยกเข้ามาโหยกดีมากครับลูกนี้ติดเกี่ยวยังอยู่ครับลูกนี้ ยังอยู่ติดหัวเม แบงค์ติดเกี่ยว ยกเข้ามาตีหัวลงไปโอ้โหว่าไงครับโอ้โห เรียบร้อยดีครับลูกนี้
แน่นแล้ววะ แน่นแล้ววะ
สวัสดีอาจารย์วิรัตสุวศรีนะครับ รับชมจาก อำเภอ วานอนชำราช จังหวัดสกลนครนะครับสวัสดีภาพและเสียงชัดเจนขอบคุณมากครับ แอดมินปานสาธุก็ ไม่มีขากล้องนะครับตอนนี้ก็อาจจะกระสับกระส่ายหน่อย3-4โปเมเสือมา ยกเข้าไปตีหัวฝังลงไปง่ายๆครับลูกนี้
นี่ยัง เปิดใส่ตัวส้ม พ่อ ไม่รู้เลยเปิดใส่ตัวส้ม
ทักทาย ข้าวกะเพราหมูกรอบนะครับหรือว่า เทวันจอมมาสีเพชรเฟสเก่านะครับ ตอนนี้ก็ อ่าน คอมเมนต์ใครไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้มันไม่ได้ใช้ขากล้องใช้มือถือ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะเมาแล้ว
โอ้
4-3นะครับแต้มตอนนี้ เดินสายเสือไปแบงค์เปิดหัวเมน้ำลายยกเข้ามาแบงค์หัวนรกโอ้โหลูกเก่งของเขา
โอเคครับปวดแขนระบอก นะครับมาชมกันต่อนะครับอยู่กับเทพโยนะครับ ขอขากล้องแล้วนะครับไม่ไหวครับ ฟังเสียงกรรมการนับแต้มนะครับ ขานแต้มนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่หน้าจอตลอดนะครับ4-3ครับ สุชาติเสิร์ฟเจ้าแบงค์เปิดนะครับโปเมยกขึ้นมาลูกนี้ล้นนะครับ ไม่รอดนี่ครับ5-3นะครับ
โอ้ตัวไปเป็นปลาลิงโลกมันต่อไปก็เป็นนักที่เป็น
ปลาลมยัง คู่ต่อไปเป็นปลาเล็ก
ปลาเล็กไงก็ปลาเล็ก
ปลาเล็กกับปลาตีและคำหัวจ่าไทยชงต่อจากนั้นเป็นปลาลมต่อจากปลาลมเป็นลังสีด
ยกเข้ามา นี่เรียบร้อย
แต่ลังสีดก็จะฟังแก้ก็ค่อยว่ากัน
แก้อยู่แต่ว่าแรกสุดแรกคาด ก็เตะได้
3-5ครับ ง่ายไปลูกเสิร์ฟนะครับ
จ่อหัวเน็ตเอ้ายังอยู่นะลูกนี้ต้องเปข้ามที่เน็ตมานะแพรลำสอง
เอาเจ้าแพนยังไงครับ นึกว่าเปิดไปแล้วครับ โอ้ฝั่งนี้ก็ หลงเหลี่ยมนะนึกว่าเปิดให้เจ้าชาตินะครับ ฝั่งนู้นก็หลงเหลี่ยมเหมือนกันครับ5-3ครับ เอาลูกเสิร์ฟ สุชาตินะครับ6-3ครับ เปลี่ยนแดนไหมเนี่ย
ไปรถยี่มันตัวเดียวแล้ว
สกอร์ตอนนี้ครับเป็น6-3นะครับ ปกติคู่นี้เจอกันยากมากนะครับเนื่องจากว่า ถ้ามองตามความเก๋าหรือว่าเวทนี้ฮะฝั่งนี้ดูเป็นต่อนะครับกระดูกนะครับ แต่มาฝั่งทน นี้ไม่ให้ผิดหวังนะครับมีรับแขกอย่างแน่นอนนะครับเจ้าเมย์พระรามสองกับแบงค์บอกนะ
ทีมงานขอเกียรติชัดดีครับ ครับขอบคุณครับคุณนี่นะพี่ลีรัตน์นะครับ
นะครับชมกันต่อนะครับอยู่กับผมเทพโยนนะฮะเมื่อกี้ฝากแอดมินสำรองนะครับ
สู้ๆครับสวัสดีป่า คนนะครับ
เปิดทีเดียวครับยกขึ้นมา
ลูกนี้
โอ้โห
โอ้นี่นะครับ
ความเก๋านะครับ
เข้ามาข้างในก็มงวงโยก
เกือบไม่รอดนะเมื่อสักครู่นะครับเมย์ก็ลงเหลี่ยมไปเลยครับ ลากตีหัวพื้นฐานเป็นตะกร้อเดี่ยวอยู่แล้วเจ้าแพนนะครับ
6-3นะครับ
ดี
โอ้นะเสิร์ฟเน็ต เอ้าเป็นไงครับ กรรมการบอกว่าบอกนี่ครับ
ไอ
แต่ว่าทางพี่สุชาติกับแพนนี่ขอตัวเลยนะขอดูกล้องนะเพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปตกใจมันมีกล้อง
ตามที่ผมดูนี่ก็ไม่เห็นโกงเลยนะครับ
พอก็ได้ไม่ว่ากัน
ยอมนะครับไม่ challenge แล้วนะครับยอมนะครับ สกอร์เริ่มห่างนะฮะเปลี่ยนแดนมาเห็นหน้าค่าตาบ้างนะครับตอนนี้ เมพระรามสองนะครับเริ่มจะบ่นให้เจ้าแบงค์แล้วนะครับตอนนี้ นะครับ
เทพโยเทพโย FC ถามมาว่าเทพโยชอบเชียร์ฝั่งไหน
ขอบคุณมากที่คิดถึงนะครับ
เทพโย เทพโยไม่บอกนะครับ อุบไว้ก่อนนะครับ
7-3เอาเจ้าแบงค์เปิดนะครับ ยกขึ้นมาหัวเน็ต โดนเกี่ยวอีกแล้วครับดูครับ
โอ้นะนี่ครับความเหนียวแน่น
โอ้โห
แบงค์มึงตีไข่นู่นไอ้นู่นมันไม่เหนียว มึงสับใส่มันเลย
นะครับ ตอนนี้ฮะสกอร์นะครับ มาดูนะครับ จบคู่นี้อาจจะเป็นพี่ไก่แจ้มาไลฟ์สดนะไก่แจ้มาถึงแล้วครับ ยกขึ้นมา จังหวะหัวเน็ตครับ ไม่มีแน่นอนนะครับหน้าเน็ตไม่ต้องห่วงนะครับ แทนลำสองนะครับคู่นี้ฝั่งละ 5,000 นะครับ ข้างนอกนี่ก็ อาจจะเล่นมาทางเจ้าบ้านแหละครับพูดถึงนะครับเพราะว่าเมย์ก็อยู่สนามนี้เหมือนเป็นเจ้าบ้านนะครับ
โอมียกเข้าไปเล่นลูกช็อต
นั่นแหละเห็นไหมแบงค์ เห็นไหม
นะครับ FC ขอบคุณมากนะ72-3 ต่อ 7นะครับ แบงค์เมย์ครับ
เข้าจังหวะ
เปิดนะครับสุชาติยกขึ้นมาหัวเน็ต
นะครับจ่อๆหน้านี้
นี่ครับ
ต้องจะเสียให้อย่างเอาเลยนะครับ
พูดถึงถ้าพูดถึงตามเกมเนี่ยฮะฝั่งนั้นที่นำเนี่ยคือลูกเสิร์ฟนะครับ
ทาง
ลูกเสิร์ฟนี่ก็จะดู
10,000 บาท
คมกว่านะครับ 7-3ครับ ทีเดียวครับยกขึ้นมาหัวเน็ตโดนเกี่ยวอีกแล้วครับ สุชาติลาดกระบังนะครับนี่ครับโดนเกี่ยวครับ เดี๋ยวขึ้นมาล้นนะครับ โอ้สุชาตินะครับ
ตัวเดียวเนี่ยมันเหนียว มึงใส่ไปเลย
จังหวะล้นนะสุชาติแบงค์กระโดดหลอกนะครับ
ไปเรื่อยเมย์ไปเรื่อยน้อง ต้องรีบเลือกเอา มึงเอาแมทออกให้
3-7นะครับ
ไปช่องกลางหลุดลูกนี้ทันไหมแพ้ลำสอง
เอายังไงครับ
โอ้นะ
เอาโยกมาอีกครับ
ยกไม่เข้าแล้ว
โอ้โห7-3นะครับ ไม่ได้แต้มนะครับโปรเมครับ นะครับถ้าพูดถึงนะครับความละเอียดนะฮะเหลี่ยมหัวนี่ผมบอกเลยนะครับว่า ความละเอียดผมบอกเลยนะครับว่าฝั่งของเจ้าแพนนี้ยังดูพื้นแน่นกว่านะครับ เกมเกี่ยวนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับนี่ครับ
ช้าเมช้าเรียบร้อยแล้วน้อง ใจเย็นใจเย็นแบงค์เอาใหม่น้อง ตัวเดียวมึงตัวเดียวตีใส่ตัวเดียวเลย
3-7ครับ เปิดซ้ายครับ ขึ้นมาหัวเน็ต นี่ครับ จบจากคู่นี้อยู่ที่ไก่แจ้นะครับมาถึงแล้วครับ7-3ครับ
โอ้มียกสวยนะครับ
นั่นแหละแบงค์มึงเห็นไหมล่ะแบงค์
หัวเน็ตก็หายเหมือนกันครับ
มึงมีตัวกินอยู่มึงไปตีนู่นทำไมวะ
3-7นะครับ
ห่างแล้วเมย์
นี่แหละครับเกมเกี่ยวนี่แหละครับเจ้าแบงค์ที่เป็นรองก็คือเกมเกี่ยวนี่แหละครับ ฝั่งของเจ้าแพนเนี่ย โอ้โหวัดเวทมาเชียร์แชมป์มาแล้วนะครับ
ใหม่น้องทำไม แบงค์ดูเขาตกมาหามึงอย่างเดียวอยู่แล้วแบงค์
ลงสนามนี่ขานอกก็หวั่นเหมือนกันนะครับว่าในบ้านนี้หมายถึง เมย์กับแบงค์นี่เป็นเจ้าบ้านเลยนะครับ โดนเกี่ยวครับ เอาหยอดอีกแล้วครับนี่ยังไงครับ ขึ้นมา ต้องฝังนะครับยอกแยกไม่ได้ครับ
เกี่ยวดีนะ ตรงนี้เสิร์ฟไปนะครับพี่สุชาติ ยังทันอยู่นะครับยกเข้ามารับส่ง
4-7นะครับได้แต้มนะครับ
ช้าช้าช้าไม่รีบ
เป็น 4-7
นะครับสกอร์ตัวนี้ครับ อย่าง
อยู่ในช่วงกลางเกม
ขี้เกียจขึ้นเหนื่อย4-7
ติดแล้วนะแบงค์ติดแล้ว
จอหัวเน็ต
เปลี่ยนส่งนะครับ7-4ขอบคุณทุก user นะครับที่รับชมนะครับทางช่องคัมภีร์แล้วก็ Channel นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ พรุ่งนี้อาจจะคึกคืนเหมือนวันนี้แหละครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับเอา ลื่นน้ำลายหรือเปล่าครับทำไมแตกลูกเสิร์ฟนะครับ โอ้โห พูดยังไม่จบนะครับเป็น8-4ครับ นะครับ ตอนนี้สกอร์นะครับเป็น8-4ครับ เริ่มห่างนะครับ เมย์เปิดนะครับยกขึ้นไปลูกนี้ต่ำครับ โดนเกี่ยวอีกแล้วครับไม่ผ่านนะครับ เอายังไงครับเจ้าแบงค์ต้องลากเองครับ
น้องแบงค์ลูกห่างต้องประคองนะครับหยอดไปนะครับ
โอ้โหสุชาตินะครับยกขึ้นมาหัวเน็ตครับนี่ครับ
ลูกนี้โยกหลอก
โยกหลอกเลยครับนี่ครับ9-4นะครับสอนมวยเลยครับ แผ่นนี้พื้นแน่นนะครับเจ้าแผ่นนะฮะ ยืนคู่แซมศรีนครินทร์นี่โดกับตีน้อยนี่ไม่ผ่านนะครับสวัสดีพี่ธงมวยน้อยนะครับ FC ศรีนครินทร์แน่นอนนะครับ ครับ9-4เกม13ไม่มีเดียวนะครับคู่ต่อไปนี่เฮียเล็กนะครับ เปิดหัวครับ โยกขึ้นมาต่ำไปหน่อยครับ
จะตามต้อง
โอ
เยี่ยมมาก้แบงค์เยี่ยมมากน้อง ไปเรื่อย ไปเรื่อยเมย์ไปเรื่อยมันยังไม่เกมไม่ง่ายหรอก
4-9ครับ
นี่หยอดไปหาแพรน้ำสองเอ้าเปิดดูดลูกนี้ ยังเกี่ยวได้
เอาโดนเกี่ยวขึ้นเอายก
ทำโทษทำได้ไหมน้องแบงค์ตีหยอดไปแพ้น้ำสองเกี่ยวตีคืนมาเรียบร้อย
โอ้โหพื้นทั้งคู่นะครับฝั่งนู้นครับ สวัสดีนะครับพี่เก๋นะครับเก๋สุรินทร์นะครับ ทักทายทีมงานจากระยองด้วยนะครับแล้วก็เต้ยขาหนีบจากสแกงามนะครับพระราม2นะครับจังหวะยกสู่โปรเมนะครับลูกนี้สวยครับ หายแน่นอนครับ
แบงค์ตัวเดียวเลยไอ้เสื้อน้ำเงินมันเหนียว
เริ่มจะบ่นเนี่ยแล้วครับสองคนเนี่ย ทักทายดาบชัยด้วยนะครับจากประเวศนะครับ4-9จังหวะลูกเสิร์ฟ ลาดกระบังนะฮะเจ้าซ่ายกขึ้นมาครับพอแอน โอ้จอครับ5-9พลาดแล้ว2ลูกนะครับ
ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับฝั่ง
โย ใช่ไหน
ประเวศนะครับ
แกยังอยู่เหรอ
นะครับตอนนี้สกอร์5-9
เปิดไปที่สุชาติ ยกเข้ามาจ่อหัว
หายครับ พยายามทำทุกวิธีทางนะครับ แต่ก็
มั่นใจ
ไม่ตกใจอะไรเลยนะครับสำหรับแผ่น ลำสองนะครับ พอเวทกระโดดลูกพื้นนี่น่าจะดีกว่าเมแน่นอนนะครับ
เข้าไป ลูกนี้นะครับผมเป็นหิน
นั่นแหละ ไปเรื่อยเมย์ไปเรื่อย
5-9ครับ
เกมยก แกนั้นเปิด
เกี่ยวว่าเกี่ยวหน่อยนะเกี่ยวให้ถึงทุกลูกหน่อย
เข้ามา จ่อนะครับ
โอ้โหเกี่ยวไม่ได้ครับลูกหน้าเน็ตนะครับ ยกมาดีนะสุชาตินะครับ นี่ครับคู่รับแขก เหลี่ยมหัวฝั่งทนนะครับ
9-5นะครับ เปิดมานี่นะฮะ
ไปแล้วครับจะแบงค์ครับ
จังหวะนี้ต้องของข้ามไปนะครับโอกาสที่จะทำแต้มแล้ว
นะครับ โอ้ขึ้นมาหัวนี้ครับหายแน่นอนครับนี่ครับ10-5นะครับนี่ครับเจะเมเริ่มบ่นเดินหนีแล้วนะครับไม่คุยด้วยแล้วครับ <laughs> เริ่มจะไม่คุยด้วยแล้วนะครับ
แต้มนะครับ 11-5แล้วนะครับ
10-5ครับ
มี โอ้มือยกเข้าไป
เสียครับลูกนี้ ขาดลอยนะครับ
มากแบงค์ไป สมาธิน้องสมาธิไม่ต้องรีบ
5-10นะครับไปฐานแต้มที่สุดๆ
โอ้โห
น้องเล่นเกี่ยวไป
เสียนะครับได้แต้มนะครับ
หลังเท้าข้ามมา
6-10
ฝั่งแพ้ไปนะครับ
ล้นหลังเท้าไม่ได้นะครับ
แบงค์
นี่ถือว่าหม่งดีแล้วนะครับ
ยอดเลยแบงค์ลูกนี้ ไปเรื่อย
6-10นะครับ
6-10ครับ
ก้ำกึ่งนะครับ
เกี่ยวนะเมย์เกี่ยวนะน้อง
ออกยังรับเลยนะสุชาตินะครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับนี่ครับ
ดีมากเมย์ตีดี
ตัวนี้เหลี่ยมหัวนี่ได้รับความนิยมมากนะครับในตะกร้อสายเดิมพันนะครับ แต่ข้ามฟรีนี้ล็อกกันนานนะครับแล้วก็ดูแล้วไม่ได้เสีย นะครับมันนานใช้เวลานานไปหน่อยครับนี่ครับเหลี่ยมหัวนี่ฝึกมาเลยครับท่านไหนที่ชอบเดิมพันครับ
ขวานะลูกทอด
นั่นแหละแบงค์ก็ไม่มีอะไรเลยแม่แต่มึงไม่มีอะไรกว่ามากกว่า
นะครับ
ไปเรื่อยๆขึ้นทีละแต้ม
6 4ครับ6-10 นะครับ
เกี่ยวสักลูกดิวะน้องเกี่ยวสักลูกวะ
แผนละสองเวอร์ไม่ถึง
มันหวานนะแบงค์
ยกก็ล้นนะครับนี่ครับ
ทำได้ไหม้
โอ ยลูกนี้ครับเสียดายครับ
ทำได้ยอดขึ้นได้
โอ้โห
ยังได้อยู่นะ
หัวนี้ครับ
อีกที
ต้องหายครับ7-10ครับ
ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้แล้วโอกาสเกือบจะไม่ได้แต้มอีกแล้วนะครับสำหรับฝั่งทาง
สกอร์นะครับขึ้นมานะครับเป็น 7-10 นะครับ
ได้มาเป็น 7-10นะครับที่เข้ามาแล้วนะเหลือ3แต้มทันนะครับ
ไปน้องไป
10-7ครับ
โยงหลังไปครับพี่สุชาติ
สุชาติไม่ยอมปล่อยนะลูกเมื่อกี้ออกนะฮะ
แทนมา
โดนเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมา โอ้โห
แทนละสองลากเล่นเอ็กตีมาน้องแทน
ไปเมย์ไปก่อน
แบงค์เริ่มบ่นแล้วยกต่ำไปหน่อยครับจะได้แต้มอยู่แล้วครับ
ทีนึงแทนละสอง
โอ้โห
ได้แต้มนะครับ เข้าหน้าขวาฝั่งไม่ถนัดนะครับ
<laughs> เริ่มจะบ่นนะครับ
ล็อกเอาเมย์ล็อกเอา
พอมีโอกาส
จะขึ้น8อยู่แล้วนะครับลูกเมื่อสักครู่นะครับ ไม่มันรับได้แล้วมันไม่กล้าดันขึ้นเลย เขาเรียกว่าความละเอียดก็ยังเป็นรองของนู้นน่ะ พื้นน่ะ ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับ10-7นะครับ เอาลูกนี้ครับ
เกือบไม่ทันลูกนี้ ไม่ถึงนะครับ
มึงตัวเดียวแบงค์มึงกินตัวเดียวเลย มึงสะบัดตัวเดียวเลยมันไม่มีพื้นฝั่งนู้น ตัวเสื้อสีน้ำเงินมันมีพื้นครับ
คู่นี้10,000 บาทนะครับเฉพาะข้างในฮะ7-10ครับ
7-10แล้วน้องแบงค์ เปิดไปช่องทางพี่สุชาติยกเขามาจอแล้วนี้
เกี่ยวนะเว้ยเกี่ยวนะเว้ย แบงค์โอ้โห ดีแบงค์ดีกับติดแล้วมึง
หายครับตรงนี้10-7ครับ
7นะครับ พี่สุชาตินะครับ
กำลังมานะครับแย่งกันเสิร์ฟแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ต้องเกี่ยวกันไม่ต้องเกี่ยวกันไอ้เกี่ยวกันได้นั่นแหละ
เสิร์ฟโยงหลังไป
โอ้ชัดเจนนะครับตรงนี้ครับชัดเจน
ไปเยอะเลยนะสลับ
ตั้งใจว่าจะโยงนะครับ
ดีๆเอาใหม่เอาใหม่แบงค์เอาใหม่เเอาใหม่น้อง
ยังไม่แน่ใจนะว่าล็อกเกมส่งเราหรือเปล่า เป็นช่วงท้าย ไม่เห็นแพ้
แบงค์เริ่มบ่นนะแต้มกำลังมาแย่งเสิร์ฟนะแต่แบงค์บอกนะ
10-7นะครับเปิดมาช่องกลาง
เปิดทีเดียวครับ โอ้ลูกนี้ครับ
ยกหลุดไปเองนะครับล้นไปเยอะเลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ขัดเลยนะครับ
คัดเกินไปนะครับ
3 แต้มนะครับ
เล่นให้สนุกเจ้าแบงค์บอกนะฮะเมยกไปนู่นเอาพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
7-7 นะครับ
ขอโทษนะครับ
7-7นะครับ
ยกไปตรงป้าย
เด็กได้ไหม เปิดยอดมานะครับน้องแบงค์เปิด
นะครับจังหวะนี้ครับ
โอเมยกเข้าไปจ่อหัวเน็ต
ยกขึ้นมา 7-11ครับ
7-11 แต้มนะครับน้องแบงค์ให้หยอดไปนะที่สุชาติ ยกเข้ามาแผนรามสองนะครับลูกนี้ดีนะครับ
ดีครับ
หัวมุมเลยนะครับ
ครับสกอร์ 11-7 ครับ ใกล้จะขึ้นแท่นแล้วนะครับฝั่งของ สุชาติราชกระบังนะครับ
11-7นะครับ
พลิกเนตนะครับได้แต้มนะครับเหลือแต้มเดียวนะครับ12นะฮะ
เลยนะครับ
ปีศาจวันนี้ไม่มีส่วนร่วมนะครับปีศาจนะฮะ
ไปเล่น
ไม่มีส่วนร่วมเลยนะครับ
นิดเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
2-7 แต้มนะครับ
12-7 ครับ
นี่นะเสิร์ฟเข้าช่องกลาง
เม็ดเดียวเกมนะฮะ
เข้าไป ยังอยู่นะครับ
โอ้โหลูกมงครับหนักนะครับ เหลือแต้มเดียวนะครับไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะครับฝั่งของ ศรีนครินทร์64นะครับ แพนลำ2กับสุชาติราชกระบังนะครับ
7-12นะโตมีนะครับเข้าหน้าซ้ายน้องแพน พี่สุชาติยกเข้ามาแพนลำสองตีมาเกี่ยวโตมีนะครับ
ยกขึ้นมาหัวเน็ต
เข้าไปจ่อหัวเน็ตตีหายนะได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ8-12นะเหลือ4แต้ม
โอ้โห นี่ครับ
โอ้โหยังอยู่
8-12ต่อเท่าไหร่ก็ได้ทั้งนั้นบอก
8-12เข้าหน้าซ้ายอีกแล้วนะครับ สุชาติยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตตีเรียบร้อย
ไม่ ผ่านนะครับ อยู่ที่เกมเกี่ยวด้วยนะครับฝั่งของลาดกระบัง สุชาติกับเจ้าแพนลำสองนี่แน่นกว่านะครับจังหวะเกมเกี่ยวได้หลายลูกนะครับจังหวะนั้นนะครับ 12-8 แต้มเดียวเกมครับ
เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายมาน้องแบงค์เปิดไม่พอแล้วโตมี
ยังไงครับอู้ลากเองแล้วครับ เอาออกครับเกมนะ